ทะเลแหวกนะ จะมีแค่ช่วงฤดูนี้แหละ เดือน มิถุนากรกฎาสิงหา แล้วเดี๋ยวก็หมดแล้วนะ มอมหวัดดี คนมีบ้านอยู่ทะเลก็เดินทะเลเนาะ <laughs> สบายดีไหมคะ ติดโฆษณา เวลาพี่เข้ามา ไม่ต้องดูโฆษณาก็ได้ค่ะ แต่ว่าใส่มันไว้บ้าง เพราะว่าตอนหลังมาไม่ค่อยได้ลงคลิป ไม่ค่อยได้อะไรเลย ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำคลิปเนาะ นานถึงจะคุยด้วยสักที น้ำเริ่มมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวดูนะ มันกำลังจะขึ้นไหลมาเนี่ย กำลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามแรงของแรงดึงดูดของ พระจันทร์นะ วันพระใหญ่เนาะ เห็นไหม มันกำลังขึ้น มันไหลมาเรื่อยๆ นะดูนะ ให้ดู เห็นไหม ค่อยๆไหลมา เดี๋ยวให้ดูว่าน้ำมันไหลกลับเข้ามาบนฝั่งเนาะ คือคือมันจะเป็นแบบนี้ คนยังเดินที่บนสันทรายได้นะ มันไหลมาแรงเร็วเลยมากเลยนะคะ มา มาอย่างไว ไหลมาเรื่อยๆ อาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ เดินได้เป็นเหนื่อยหนึ่งแล้วก็ คุยบ้างเนาะ ตุ๊กตาไม่ต้องดูโฆษณา ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นิดโฆษณาค่ะ เปิดข้ามมาเลยเพื่อนๆ น้ำมันกำลังไหล มันขึ้นนะ เพราะว่าไม่เห็นมีเรือวิ่งผ่านแถวนี้ มันกำลังไหลเข้ามานะ เห็นไหม ก็จะมีแหลมทรายตรงนู้นให้เดินนะ เราก็จะเดิน พาเพื่อนๆเดินหน่อย แต่แต่ถ้าอาทิตย์ตกดินแล้วก็จะมืดหน่อยเนาะ บรรยากาศดีแท้ อืม ไม่มีที่ไหนในโลกใบนี้ เหมือนที่เกาะพะงันหรอกค่ะ มันจะสุจะดีเฉพาะตัวมันเห็นไหม น้ำกำลังไหลเข้าหากันนะ มันกำลังขึ้นค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ตามอ่าตามเวลาของ ของ เอ่อแรงดึงดูดของโลกเราเนาะ จริงๆแล้วน้ำตรงนี้จะสูงมากนะ ถ้าเราเดินลัดมาจากตรงนู้นมอง เดี๋ยวจะให้เห็นนะ เห็นแนวสันทรายไหมฮะ ตรงต้นมะพร้าวมันจะสูงขึ้นขนาดนั้น ถ้ามีน้ำตรงนี้จะเรือวิ่งได้นะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลมาจบไปจนถึงฝั่งนู้น แต่ตรงนู้นใช้เวลาหน่อยหนึ่งเห็นไหม เข้ามาแล้วใกล้จะติดกันแล้วเห็นไหมตรงนั้น ตอนนี้มีคนเข้ามาบ้างแล้ว แต่ว่าก็เงียบปกติ เพราะเรายังไม่ทันได้เปิดเป็นทางการนะ กลุ่มคนที่เขาเข้ามาวอลันทีนที่อยู่ สิบสี่ วันที่ว่าจะต้องมีการ โชว์เอกสารสำหรับซื้อ อินชัวรันนะคะ ซื้อประกันเนาะ ก็เข้ามาเที่ยวกันได้ แต่ต้องมีอย่างน้อยสี่ห้าแสน เห็นไหม น้ำจดกันแล้วตรงนั้น ขึ้นละน้ำ มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้นะ เรื่องของการ เอ่อ เป็นธรรมชาติเนาะ ถึงเวลาหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้น้ำก็เริ่มไหล ริมนี้ก็เริ่มไหลเข้าแล้วนะ จะบรรจบกันอยู่แล้วเนาะ
Go, go. You have to fight for yourself. When you just want to.
เห็นไหมคะ เขามาเช่าบ้านเป็นหลังอยู่ในสวนตรงนู้น ด่านแรกผ่านไปมองไม่ต้องดู ไม่ไม่นี้เท่าไหร่ ถ้าพี่ขึ้นไลฟ์รีบดูนะ เพราะว่าบางทีอาจจะรีบลงอะไรประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวขออัดคลิปไปด้วยคุยไปด้วยก็แล้วกันนะ ไฮไลท์สักหนึ่งอัน โอเค ห้านาทีสั้นๆระยะสุด